ตีห้าสิบห้านะครับผม แล้ววันนี้ เราก็จะไปตุรกีกัน เออ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปตุรกีนี้คืออย่างแรกที่จะต้องทำก็คือไปอาบน้ำ ระหว่างที่จะไปอาบน้ำคืออย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดบทใหม่ๆ แล้วก็คลิปใหม่ๆในช่องนี้นะครับผม ก็ฝากทุกคนกันด้วย ไปกัน โอเค ตอนนี้อาบน้ำกันเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เวลาตีห้าสี่สิบนะครับผม ก็จัดบินเวลาเก้าโมงก็คือ ต้องออกแล้ว กระเป๋า พร้อม จัด พร้อม แล้วทุกคนพร้อมกับ journey ไปตุรกี สิบสี่ วัน ไปดูงานแชมเปี้ยนส์กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปกัน นะครับผมแล้วก็ถึงสนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวน่าจะตอนนี้เวลาเท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงสี่สิบน่าจะทันเช็คอินพอดีเลยก็เดี๋ยวเราไปที่เคาน์เตอร์กันแล้วก็ไปเช็คอินกันนี่ครับอันที่เราน่าจะไปก็คืออันนี้มัสกันเก้าโมงสิบนาทีบินจากที่นี่เรามาขึ้นมาแป๊บนึงโอเค ดับเบิลยู วาย แปดหนึ่งแปด เคาน์เตอร์เปิดแล้วที่ row M นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในแถวที่เรียบร้อย รอเช็คอินกัน คนก็ไม่เยอะนะ จัดเหมือนว่าน่าจะมาทำพอดี เคาน์เตอร์เปิดแล้ว ก็เดี๋ยวเช็คอินเอากระเป๋าเข้าไปเก็บ แล้วก็น่าจะลงไปกินแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย แล้วก็เดี๋ยวดูกันว่ายังไง Hello mother <laughs> แม่มาส่ง ไม่รู้ว่าเพื่อนจะมาด้วยถ้าเพื่อนมาก็เดี๋ยวถ่ายเพื่อนด้วย ตอนนี้ก็โหลดของอะไรเป็นเสร็จเรียบร้อยมากินเจอเพื่อนไปสองคน ตอนแรกก็จะกินอะไรแต่ว่าแต่ว่าไม่น่าทันแล้วอะเจ็ดครึ่งนะเดี๋ยวจัดก็ขึ้นเขาเรียกอะไรวะ Escalator of something something ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวผ่านตมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ ตอนนี้ก็ผ่านจุดคัดกรองเป็นที่เรียบร้อยเออเมื่อกี้จะให้ดู มันเทียบเฉยเลย <laughs> ไอ้เหี้ยคือแบบคัดกรองรอบนึงคือแบบเหมือนถอดทั้งตัวกูรู้สึกโป๊เลยเว้ยถอดกระเป๋าถอดนาฬิกาถอดรองเท้าถอดเอาเอาเอาออกหมดอะเมื่อกี้แล้วแบบอะไรเมื่อกี้ในกระเป๋ามีโน้ตบุ๊กมีมี power bank อะไรเงี้ยต้องเอาออกหมดเลย ต่อไปก็ตมละแล้วก็ก็จะเข้าข้างใน เอ้ยตอนนี้เราก็ผ่านตมมาเป็นที่เรียบร้อย ก็เข้ามาที่สุวรรณภูมิ Airport ตอนนี้ flight อยู่ที่เวลา เก้าโมงเฮ้ยอ่ะเก้าโมง ตอนนี้เจ็ดโมงห้าสิบ แต่ว่าเหมือน gate จะเปิดตั้งแต่ แปดโมงยี่สิบถ้าจำไม่ผิดก็เดี๋ยวเราจะกะว่าจะหาอะไรกินดู gate ก่อนแป๊บนึง F จะไปที่อะไรวะ จะไป เอฟ ห้า ถ้า เอฟ หนึ่ง อะรุนแรง เฮ้ยไม่ใช่ ฝั่งนี้ก็เดี๋ยวเดินดูตอนนี้ก็อยู่ข้างในเขาเรียกอะไรอะ duty free แบบของน่ะถูก แต่กูน่ะไม่มีตังค์ขอบคุณไอ้สัตว์ก็เดี๋ยวเดินดู <laughs> เดินดูเหมือนเก๊กรวยหน่อยแต่ถามว่าซื้อไหม ไม่นะผมไม่มีตังค์ <laughs> ก็เดี๋ยวหาอะไรกินด้วยตอนนี้คือหิวมาก ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย แต่ถ้าจะซื้ออะไรกินก็เดี๋ยวเอามาอวดนายจ๊ะก็ซื้อของกินมาละไอ้เหี้ยน้ำโคตรแพงไอ้สัตว์ขวดละหกสิบบาทความมึงนะไอ้เหี้ยแล้วก็ซื้อเป็น เห็นไหมฮะ Danish almond something something กินเยอะไม่ได้ตอนเช้าอ่ะ กินเยอะแล้วแบบปวดขี้แล้วถ้ากูปวดขี้บนเครื่องบินไอ้สัตว์ชิบหายไม่เอาดีกว่า แล้วก็กินกาแฟตอนเช้าไม่ได้เหมือนกันเพราะกินกาแฟหรืออะไรที่เป็นนมตอนเช้าก็ปวดท้องเหมือนกัน ก็เลยมากินแค่นี้แล้วกันสิวขึ้นเลยเฮียนอนน้อย ไหนมา test test หน่อย อร่อยหรือเปล่า อันนี้อันละแปดสิบกว่าบาทมั้งนี่โอเคนะ ดีกว่าน้ำอ่ะ Not bad อร่อยข้าวเช้ากูเนี่ยกูก็มีอะไรแดกตรงนี้วะก็เดี๋ยวกินอะไรเสร็จแต่ว่าต้องเข้า gate แล้วไม่งั้นไม่น่าทันแปดโมงอะอืมแปดโมงอะ gate เปิดเปิดแล้วอะเข้าถึงแปดโมงสี่สิบเดี๋ยวกูเข้าแปดโมงสามเก้าปล่อยฮีโร่มาสายเสมอ ตอนนี้ครับแปดโมง something แปดโมงสามสอง gate ปิดแปดโมงสี่สิบไอสัตว์ <laughs> อีกแปดนาที <laughs> ฮีโร่มากมาสายเสมอไหมไอ้จัดเราก็ใกล้ถึงละ gate F โอ้โคตรไกลคือเมื่อกี้ก็นั่งกินใช่ปะนั่งกินแล้วกูกินเพลินไงแล้วก็ลืมเปลี่ยนซิมการ์ดเพราะว่าซื้อซิมมาสำหรับใช้เน็ตต่างประเทศก็ได้นะมาละ ตอนนี้เราก็ต้องบอกขึ้นเครื่องแล้วแต่ว่าไม่งั้นไม่น่าทันว่ะแล้วก็คือแบบแม่งอยู่สุดท้ายสุดเลยแบบสุดท้ายอะตัว F อะมามาทันเจ็ดนาทีไหวชิวไว้ครับ เดี๋ยวขึ้นเครื่องแล้วก็เจอกันในเครื่อง ไอ้เหี้ยลืม แต่ว่าของจัด F อะไรอ่ะ มันมีสองอัน แป๊บนึงต้องดูก่อน เออ I don't remember แป๊บนึงนะจู เราต้องไปที่ เอฟ ห้า which is this side. โอเค let's go man. ครับ ไปกัน The Flash ตอนนี้ คือเหมือนว่าคนก็น้อยนะ สิ้นสุดทาง friend zone ไม่มี มีแต่สิ้นสุดทางเลื่อนไอ้ขี้อ่ะ นั่นไงเครื่องบินของเรา อยู่นู่นไม่รู้เห็นป่าวะ อยู่ตรงนั้น เราจะไปขึ้นนั่นจะน่าจะเครื่องนั้นนะใหญ่มากเป็นเครื่องที่ใหญ่มากที่นั่งน่าจะเยอะแต่ว่าขอให้ที่ไม่เต็มนะเราจะได้แบบว่า นั่งกันได้สบายๆพันพอดีครับไปเดี๋ยว ขึ้นกัน ครับตอนนี้ก็ จัดเครื่องเครื่องเป็นที่เรียบร้อยคือเมื่อกี้เว้ย ตอนที่แบบว่าจะขึ้นเครื่องใช่ป่ะไอ้เหี้ยแบบว่า ไม่มีผมเมียมากับลูกอ่ะ ห้าคนแต่ว่าตอนเขาให้พาสปอร์ตไปเขาให้ไปสี่ แล้วเขาก็เซ็ตแค่อันเดียวของลูกเขา ไว้ในกระเป๋าไอ้เหี้ยมันก็เถียงแล้วก็แบบเฮ้ยผมให้คุณไปห้าอันแต่ว่าไม่คุณแบบทำหายทำไมมันมีแค่สี่อันแล้วนั่งเถียงยี่สิบนาทีอะ เมียไม่เดินออกมาจากห้องน้ำบอกว่าอ๋อพาสปอร์ตอยู่นี่ เอ๊ะไม่น่าน่าน่าแบบยืนเถียงกับแบบเจ้าหน้าที่อ่ะประมาณยี่สิบนาทีอ่ะ แล้วเฮียเมียไม่ไปเข้าห้องน้ำเว้ยแล้วเมียไม่เดินบอกอ๋อพาสปอร์ตเหรออ่ะอันเนี้ย ไอ้แม่งหันเข้าไปอ่ะ ไอ้เฮียผัวหันเข้าไปแล้วก็แบบ ไอ้เฮียมึงทำอย่างนี้ทำไมวะกูตกใจเลยไอ้เฮียกูแบบกูรั่วเลยอย่างต่อไป เรามารีวิว seat กันไหนๆเราก็มานั่งละคืออันนี้คือจำมาบินหลังแบบว่า สองปีมั้งไม่ได้ขึ้นเครื่องบินมาสองปีกว่าแล้วอันนี้ก็แบบเชี่ยหลังโควิดนานมากก็กลัวๆตื่นเต้นตื่นเต้นนิดนึงมันได้คือหมอยแล้วก็มามารีวิวหน่อยคือตรงนี้ ได้เป็น seat เขาเรียกว่าอะไร window seat นะมองออกไปอะ ตอนนี้ยังไม่ได้บินเรายังอยู่ที่ ground กันอยู่ แล้วก็น่าจะวิวน่าจะสวยนะครับวันนี้ ถ้าฝนไม่ตกไอ้เหี้ย แล้วก็มีอะไรจัดก็ได้ เป็นจอนะไม่ touch screen ด้วยไอ้เหี้ยคือถ้ากูกดเปิดไฟใช่ปะ แล้วไฟข้างบนมันก็จะติดเว้ย เห็นปะวะนี่นี่ดูดูดูกูกดปุ่มปุ๊บ ไอ้เชี่ย มันล้ำไปปะวะ แล้วก็มีอะไรอะแบบว่าอ่ะ English หน่อย มันจะว่ามีหนังอะไรพวกนี้ให้ดูมั้งถ้าจำไม่ผิด Movie ที วี Music Game Radio ไปดู Movie หน่อยอ่ะ ก็ดีมีอะไรอย่างเงี้ย กูจะได้ไม่เหงาเพราะอะไรกูลืมดาวน์โหลดบน Netflix มา เฮ้ย ก็มีหนังอะไรดีๆน่าดูอยู่นะนะ ถ้าไม่หลับนะ เราดูว่ากูดูดูแล้วหลับมากกว่า แล้วได้อะไรอีกแล้วก็มีหมอนหนึ่งอัน อันนี้ก็ชิลดี วางก่อนนอน กูว่าถามว่า นิ่มไหมมึงดูมึงดูความหนาของหมอนอะ กูว่ากระดาษไอ้สัสแต่ก็ยังดี แล้วก็มีหูฟังมาให้เอาไว้ เสียบกับจอเมื่อกี้ แล้วก็มี ผ้าห่ม ก็โอเค ถือว่า รวมๆแล้ว ก็นั่งสบายดีนะ economy เนี่ย มันรู้สึกว่ามันน่าจะใหญ่กว่าที่อื่นมั้ง economy นะ เอาเทียบปิดได้ป่าวะเออมันรู้สึกว่า economy อันนี้น่าจะแบบใหญ่กว่าที่อื่น นั่งก็สบาย แต่ว่าเขายังไม่ให้เอนเบาะมั้งต้องรอหน่อย พอรอเครื่องขึ้นแล้วก็ เราค่อยจะเอนครับ เดี๋ยวน่าจะมีอาหารอะไรมาเสิร์ฟอะไรอย่างงี้ด้วยตอนนี้เราก็ต้องบินไปที่มัสกัตโอมานห้าชั่วโมงกว่า flight แล้วเราก็ไปลงที่โอมาน แล้วเดี๋ยวเราก็จะต่อเครื่องจากโอมานไปอิสตันบูลครับ ก็มา บินไปโอมานกัน แล้วตอนนี้เครื่องก็จะออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เวลาประมาณ เก้าโมงสิบห้าก็ไม่ late นะ ตามเวลาดี ก็ ขอเป็น flight ที่ดี เดี๋ยวเจอทุกคนที่โอมานกันครับ มารีวิวกันว่าอาหารบนเครื่องบินเป็นไง นี่เราก็มี ผลไม้ มีครัวซอง อะไรวะ เป็น เนยปะ เนย แล้วก็เป็นแยมสตรอเบอรี่ อันนี้ก็เป็น อะไรไม่รู้อะ โยเกิร์ต เชี่ยไม่ใช่โยเกิร์ตอะโยเกิร์ตไขมันต่ำ แล้วก็มี <laughs> น่ารัก เป็นน้ำแก้วน้ำ น่ารักดี ส่วนอันนี้ก็เป็นอาหาร ซึ่งจัดขอเป็น special ไปเป็น ซีฟู้ดนั่นเอง เราดูว่าซีฟู้ดที่เราได้มาจะเป็นยังไง อร่อยหรือเปล่า How is this fucking seafood? คือไม่รู้ว่า มันเป็นซีฟู้ดได้ไงอันนี้กูก็ไม่รู้นะ อ๋อ นี่มันมันเหมือนเป็นไข่มากกว่า ตอนแรกคุณนึกว่าชีส คือไข่ พร้อมไส้อะไรไม่รู้อะข้างในอะ ลองกินได้ มันไข่ตุ๋นนะไอ้เหี้ย not bad not bad แต่รู้สึกว่ามันจืดไปหน่อย ตอนกินอันนี้เสร็จ กินไป ดูหนังไปก็ชิลดี ก็เป็นมื้อแรกของวันด้วยหลังจากที่กิน อะไรวะไอ้ขนมปัง แอลมอนด์อะไรไปน่ะ ตอนนี้ก็กินหมดเป็นที่เรียบร้อย ก็อร่อยดี อร่อยสุดก็น่าจะโยเกิร์ตวะ <laughs> อาหารหลักคือแบบ ไม่รู้เป็นซีฟู้ดตรงไหนอ่ะ งง แต่ก็อร่อยดี ก็โอเค ตอนนี้ก็อิ่มแล้ว เรา เหลืออีก สี่ชั่วโมง สามชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าจะงีบสักพัก แล้วก็เดี๋ยวตื่นใหม่ดี เจอกันที่โอมานครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดียามเช้าครับทุกคน หลับไป สี่กว่าชั่วโมง ผมยุ่งหมดแล้ว อีกสัก ยี่สิบนาทีเราก็จะทำการลงที่ เอ่อมัสกัต airport ที่โอมาน ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ไม่รู้บ่ายสองไม่รู้ว่าว่าไอเวลาการลงนาฬิกามันตรงหรือเปล่าถ้ามันตรงก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายสองยี่สิบ เราก็จะ land ประมาณบ่ายสองสี่สิบบ่ายสามอะไรอย่างเงี้ย โคตรง่วงเลยหลับเป็นบ้าเลย อยากแปรงฟันชิบหายปากเหม็นมาก ก็เดี๋ยว จะ พาไปดูว่า สนามบินของ มัสกัตเป็นยังไง ไปดูกัน สวัสดียามเย็นนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงที่ ตุรกีอิสตันบูลเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวจะทำการ land ในภายในประมาณ สิบกว่านาที อันนี้คือเวลาหนึ่งทุ่มนะ แล้วก็ดูนี่ ฮัลโหล ทำไมหนึ่งทุ่มบ้านเขากับบ้านเรา ต่างกันจัง อันนี้คือจัดหลับ ทั้ง flight เลย โคตรง่วงหลับไปห้าชั่วโมง ไม่ได้กินอะไรเลย เดี๋ยว ทำการ land แล้วก็ เดี๋ยวดูก่อนว่ายังไงว่า เหนื่อยเปล่า ถ้าไม่เหนื่อยก็เดี๋ยวเราลองไปสำรวจเมืองกัน Let's go.
ตอนนี้เราก็ land กันที่เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวลงจากเครื่องกัน แล้วก็ ไปเอากระเป๋า เออ ง่วงนอนชิบหายเลยเฮีย Thank you so much เอามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันไปเอากระเป๋าแล้วก็ต้องชาร์จโทรศัพท์ด้วย ตอนนี้โทรศัพท์แบตหมด เออลืมชาร์จบนเครื่อง หลับปุ๋ย แล้วก็เดี๋ยวไปเอากระเป๋าแล้วว่ากันครับ ครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ก่อนที่ได้กระเป๋าต้องตอมอก่อน ตอมอเสร็จแล้วก็ค่อยไปเอากระเป๋าข้างใน คนเยอะนะนะ เมื่อกี้เหมือนลงไฟมาแล้วนะ เดี๋ยวดวนตอมอไทยกับที่นี่ใครเอากูลงอย่าเอากูลงสักคนเลยนะกูกลัว เมื่อกี้ผ่านตมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตมที่นี่โคตรโคตรหน้าโคตรเข้มอ่ะแบบเข้าไปเดินมาฮัลโหล แล้วเขา look camera กูก็ลุก โอเค done go go อ้าวเฮียกูแบบ thank you เขา ไอ้สัตว์ เขาดูชิบหายกูอุตส่าห์ทำตัวน่ารักให้เขา แล้วเดี๋ยว ตอนเนี้ยน่าจะกระเป๋าต้องไปเอากระเป๋าจริงจังแล้วปวดฉี่ก็ปวดฉี่กระเป๋าต้องเอาแต่ฉี่ก่อนแล้วกัน เราจะไป test ห้องน้ำของทุกสายก็เออสนามบินที่เราถึง แต่แบบ Let's go man ใช่ทุกอันปะวะ Hello เออก็ดีแต่กูรู้สึกว่าอื้อหืออีเหี้ย ไอ้อะกูเห็นสภาพห้องน้ำเมื่อกี้แล้วกูแบบ กูเดินออกก็ได้กูไปฉี่ที่อื่นก็ได้ไอ้เหี้ย มันสุดตีนเกิน ทุกโถมีฉี่ มันก็ถูกแหละนะโถต้องมีฉี่ แต่เหี้ยเต็มด้วยฉี่อย่างงี้ก็แปลกๆนะสัตว์กูถ้ากูฉี่คือกูว่าล้นนะกูไม่เอาดีกว่ามาเดี๋ยวตอนนี้ก็ duty free ตรงนี้แล้วก็ไม่น่าซื้ออะไรไม่มีตังค์ ก็เดี๋ยวไปเก็บกระเป๋าแต่ว่า เราต้องไปดูตรงนั้นก่อนว่าเอากระเป๋าโซนไหนเราต้องไปที่ ยี่สิบสาม เอ ซึ่ง เด that side man ไปครับ ผมว่ากระเป๋าเราจะมาแบบ safe and sound แล้วเราก็ไม่มีของหายนะครับทุกคน แล้วกระเป๋าก็ไม่พัง เพราะกูก็กลัวเหมือนกัน ครับ เราได้กระเป๋ามาต่อไปก็คือต้องไปทำเขาเรียกว่า Istanbul Card เป็นแบบว่าบัตรที่แบบว่าสามารถขึ้นได้ทั้งรถบัสเอ่อรถไฟ หรือว่าใช้พวกห้องน้ำอะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวจัดแลกไว้เลยแต่ว่าตอนนี้ต้องหาก่อนว่าตู้อยู่ไหนไปหากัน โอเคตอนนี้ก็ได้บัตร เขาเรียกว่า Istanbul Card เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กว่าจะได้บัตรนี้ก็คือกูอ่านอะไรบนตู้ไม่รู้เรื่องดีนะมีคนมาช่วยกูไหม แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องไป หาตามสถานี อ๋อมันก็จะมีบอกอยู่ว่า คุณจะไปลงที่ไหนส่วนจัดก็นี่เลย ทักซิมสิบหก ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินตามป้ายนะเราก็เดินไปฝั่งนู้น เพื่อหา อันที่สิบหกแล้วก็ไปขึ้นรถบัสกัน แต่ว่าไปถึงตรงนั้นแล้วจะว่าก็ต้องเดินต่ออยู่ดีเพราะว่า มัน ไม่ได้อยู่ตรงไอ้นี่ป้ายเดี๋ยวมันถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ก็เดี๋ยวว่ากันไปถึงตรงนั้นอ่ะอย่างน้อยก็ ตอนเนี้ยเอาเข้าเมืองให้รอดก่อนอืมก็เจอกัน เฮียคือกูก็ไม่เข้าใจนะเว้ยว่า จะแลก Istanbul Card ไปทำไมถ้าใช้ไม่ได้สุดท้ายก็ใช้บัตรเดบิตแล้วก็ดีนะทำบัตรเดบิตมามันก็แตะแตะแตะจ่ายได้ที่เนี่ยแต่ก็มี Istanbul Istanbul Card ไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็โอเคถือว่าใช้ห้องน้ำไปลองตอนอยู่ในเมืองนะครับแล้วตอนนี้ก็น่าจะชั่วโมงครึ่งมั้งเห็นเขาบอก จากนี่ ไป ที่ตักซิมมาจากตักซิมเราก็ต้องหาโรงแรมเราไป อีกนิดนึง โอเคครับตอนนี้เราก็ อยู่กันที่ตักซิมเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าเหมือนโรงแรมจะห่างไปอีก หนึ่งกิโล ฝั่งนี้มั้ง เดี๋ยวต้องเดินไป แบกของแล้วเดินไป อากาศดีนะเนี่ยตอนนี้เหมือนประมาณสักยี่สิบกว่าองศา ก็เดี๋ยวเอากระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวน่าเจออีกทีที่โรงแรมครับไม่น่าได้ถ่ายแล้วไอ้เหี้ย จัด โอเค ก็จัดของอะไรเป็นเสร็จที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สี่ทุ่มครึ่งนะครับผม ของที่อิสตันบูลตุรกี ก็จบไปด้วย วันนี้ถือว่าเป็น day zero แล้วกัน เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ทำอะไร วันนี้เป็นแค่วันเดินทางเนาะ ใช้เวลาเกือบ สิบ เราออกตั้งแต่ ตีห้าครึ่งถึงที่นี่ก็เกือบห้าทุ่ม กี่ชั่วโมงอะ เยอะอยู่อะ ตอนนี้ไม่รู้คิดไม่ทันแล้ว ก็จบไปด้วยวันนี้ครับผม Day Zero ที่อิสตันบูลตุรกี พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวไปลาดตระเวน ไปเที่ยวเมืองกัน เพราะพรุ่งนี้ไม่มีแข่ง แข่งเริ่มวันที่เก้า ก็เดี๋ยวเจอกันใน vlog first day ในตุรกีกันครับผม บ๊ายบาย